คณะศิลปศาสตร์มีหลักสูตรในระดับปริญญาตรีทั้งหมด 6 หลักสูตรด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยหลักสูตรการท่องเที่ยว หลักสูตรการจัดการการโรงแรม หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หลักสูตรอุตสาหกรรมการบริการการบิน หลักสูตรพละศึกษา และหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพนานาชาติค่ะ แต่ละหลักสูตรนะคะก็มีความโดดเด่นนะคะไม่แพ้กันนะคะ หลักสูตรแรกก็คือหลักสูตรการท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นหลักสูตรที่เน้นการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพนะคะ ผู้เรียนก็สามารถประกอบอาชีพในสายงานการท่องเที่ยวต่างๆ เช่น เป็นมัคคุเทศก์เป็นผู้นำเที่ยวนะคะ หรือทำงานในธุรกิจท่องเที่ยว เป็นเจ้าของกิจการนำเที่ยวนะคะ ไฮไลท์ของหลักสูตรนี้ก็อยู่ที่ในช่วงชั้นปีที่4เนี่ยนักศึกษาทุกคนนะคะก็จะได้ฝึกการจัดกรุ๊ปทัวร์นะคะ โดยการ รับ ทัวร์นะคะไปเที่ยวในต่างประเทศนะคะ โดยต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนในเรื่องของการจองสถานที่พักในต่างประเทศนะคะ ในเรื่องของการติดต่อประสานงานนะคะ ในเรื่องของการขายแพ็กเกจทัวร์ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับน้องๆหรือใครที่มีความสนใจในเรื่องของการบริการในสายงานการท่องเที่ยวนะคะ ต้องมาที่หลักสูตรการท่องเที่ยวคณะศิลปศาสตร์เลยค่ะ ค่ะสำหรับหลักสูตรการจัดการการโรงแรมนะคะ ก็เป็นหลักสูตรที่เน้นนักปฏิบัติมืออาชีพนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติในส่วนของการจัดดอกไม้ ในส่วนของการประกอบอาหารนะคะ ในส่วนของการจัดตกแต่งสถานที่นะคะ โดยผู้เรียนในกลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถเป็นผู้ประกอบการอิสระนะคะ หรือ ทำในส่วนของพนักงานต้อนรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานต้อนรับส่วนหน้าในโรงแรมนะคะ หรือพนักงานบนเรือสำราญต่างๆนะคะ ในหลักสูตรนี้เนี่ยเราก็ได้อาจารย์ที่มีความสามารถในการฝึกนะคะนักศึกษานะคะ ซึ่งก็สามารถฝึกฝนนักศึกษาจนได้รางวัลเชฟระดับประเทศมาแล้วนะคะ นอกจากนี้เราก็จะมีศูนย์ฝึกงานการโรงแรมนะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้ฝึกงานภายในมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ สำหรับหลักสูตรที่3นะคะก็คือหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ ก็เป็นหลักสูตรที่เน้นในเรื่องของทักษะทางด้านภาษานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเติมภาษาที่3ให้กับนักศึกษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนนะคะ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งผู้ที่สำเร็จการศึกษาในสาขานี้เนี่ยก็สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย เช่นเป็นพนักงานต้อนรับ บนเครื่องบินนะคะ หรือเป็นพนักงานต้อนรับในโรงแรมนะคะ เป็นนักแปล เป็นล่ามนะคะ เป็นเลขานุการ หรือว่าเป็นพนักงานผู้ประสานงานชาวต่างชาตินะคะ ดังนั้น ใครที่สนใจในเรื่องภาษานะคะต้องมาที่หลักสูตรนี้เลยค่ะหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนอกจากนี้ในช่วงชั้นปีที่4นะคะเรายังผลักดันให้นักศึกษาได้ฝึกภาษาอังกฤษในต่างประเทศด้วยนะคะ สำหรับหลักสูตรที่4นะคะก็คือหลักสูตรอุตสาหกรรมการบริการการบินค่ะ หลักสูตรนี้ก็เหมาะสำหรับนักเรียนผู้สนใจที่มีเป้าหมายนะคะอยากจะทำงานในอุตสาหกรรมการบริการการบินนะคะก็จะสามารถประกอบอาชีพได้หลายอย่างเลยค่ะ นะเช่นเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะเป็นเจ้าหน้าที่คลังสินค้าทางอากาศนะคะหรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้อนรับภาคพื้นนะคะเจ้าหน้าที่สำรองที่นั่งและบัตรโดยสารนะคะซึ่งงานในอุตสาหกรรมการบริการการบินเนี่ยก็เป็น ถือว่าเป็นแหล่งงานที่มีรายได้สูงนะคะ บัณฑิตของเราเนี่ยก็จะผ่านการอบรมต่างๆนะคะโดยที่เพื่อฝึกฝนเพิ่มเติมนะคะให้เกิดทักษะนะคะในสายงานอุตสาหกรรมการบริการการบินนะคะซึ่งเราก็มีห้องปฏิบัติการนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการภาคพื้นหรือห้องปฏิบัติการทางอากาศนะคะหลักสูตรอุตสาหกรรมการบินเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจค่ะแล้วก็ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศนะคะดังนั้นเมื่อนักศึกษาสำเร็จการศึกษาเนี่ยโอกาสที่จะได้งานทำจึงมีสูงมากนะคะ หลักสูตรถัดไปก็คือหลักสูตรพละศึกษานะคะสำหรับหลักสูตรพละศึกษานะคะเป็นหลักสูตรที่จะเปลี่ยนความชอบความหลงใหลในด้านกีฬานะคะให้กลายเป็นอาชีพได้เป็นอย่างดีนะคะผู้สำเร็จการศึกษาก็สามารถประกอบอาชีพในส่วนของนักวิชาการด้านพละศึกษาด้านกีฬานะคะเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาเป็นผู้ตัดสินกีฬานะคะหรือจะทำงานในองค์กรที่เป็นหน่วยงานที่ดูแลทางด้านกีฬาหรือแม้แต่จะประกอบอาชีพอิสระในสายงานที่เกี่ยวข้องกับกีฬาก็สามารถทำได้นะคะซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มี facility ต่างๆนะคะรองรับ ผู้เรียนในหลักสูตรนี้เช่นเรามีในเรื่องของ ห้อง fitness center นะคะเรามีในเรื่องของสนามเทนนิสสระว่ายน้ำสนามเปตองสนามบาสสนามฟุตบอลนะคะสนามวอลเลย์บอลนะคะซึ่งก็เป็นการบริการให้กับนักศึกษานะคะและก็เป็นการฝึกฝนให้กับนักศึกษานะคะเพื่อให้มีความแข็งแรงในเรื่องของ วิชาการในหลักสูตรพละศึกษานะคะนอกจากนี้ความน่าสนใจของหลักสูตรนี้อีกอย่างนึงก็คือในส่วนของ MOU นะคะทางหลักสูตรก็ได้ลงนามความร่วมมือนะคะกับ กรมพละศึกษานะคะแล้วก็สมาคมกีฬาสโมสรกีฬาต่างๆนะคะซึ่ง หลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของผู้ที่รักสุขภาพได้เป็นอย่างดีนะคะ ค่ะมาที่หลักสูตรสุดท้ายนะคะก็คือหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพนานาชาตินะคะสำหรับหลักสูตรนี้จุดเด่นของหลักสูตรก็คือเรียนเพียง3ปีครึ่งค่ะนะซึ่งในครึ่งปีสุดท้ายเนี่ยนะคะจะเป็นรายวิชาฝึกงานหรือสหกิจศึกษานะคะสำหรับหลักสูตรนี้เราก็เน้นในเรื่องของการผลักดันให้บัณฑิตนะคะได้รับการฝึกงานในต่างประเทศนะคะเมื่อกลับมาแล้วก็จะมีความเข้มแข็งในเรื่องของวิชาการสามารถประกอบอาชีพเป็น ผู้ประสานงานองค์กรในต่างประเทศเจ้าหน้าที่วิเทศสัมพันธ์ผู้ประกอบการธุรกิจนำเข้าส่งออกและโลจิสติกส์ได้นะคะดังนั้นหลักสูตรนี้นะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะสมัครได้นะคะสมัครมาได้เลยนะคะ